สิทธิประกันสังคมกรณีเสียชีวิตในมาตรา สามสิบสาม นะครับ ในกรณีที่เสียชีวิตนะครับ หรือตายไปนะครับ ก็จะ ทางผู้ประกันตนนะครับ ที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม ก็จะได้รับสิทธิ์นะครับ ในการชดเชยเยียวยานะครับ ให้แก่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังหรือผู้ที่จัด งานศพต่างๆนะครับ ให้เขาได้นำเงินนี้นะครับ ในการไปเยียวยานะครับ ในการไปทำพิธีศพต่างๆต่อไปนะครับ เรามาดูกันหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์นะครับ หนึ่ง กรณีผู้ประกันตนถึงแก่ความตายอันไม่ใช่เนื่องจากการทำงาน เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วครบ หนึ่ง เดือนภายในระยะเวลา หก เดือน ก่อนเดือนถึงแก่ความตายก็จะได้รับสิทธินั้น สอง สิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกันตนที่จงใจทำให้ตนเองบาดเจ็บทุพพลภาพและเสียชีวิต หรือยินยอมให้ผู้อื่นก่อให้เกิดขึ้นประโยชน์ทดแทนกรณีการตายก็มีอันได้แก่มาดูกัน ค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทนะครับ โดยจ่ายให้แก่ผู้จัดการศพนะครับ คืออันได้แก่กอไก่บุคคลผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้ว่าเป็นผู้จัดการศพนะครับ ได้เป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนนะขอไข่อาจจะเป็นให้สิทธิ์แก่สามีภรรยาบิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตน ซึ่งมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตนคอควายบุคคลอื่นซึ่งมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพผู้ประกันตน นั่นเองนะครับ อาจจะไม่ได้มีการระบุไว้แต่ก็คนอื่นคืออาจจะเป็นญาติพี่น้องหรืออะไรเนี่ยที่เขา ดำเนินการแล้วก็เอาหลักฐานอะไรมายื่น ต่อไปนะครับ เงินสงเคราะห์กรณีการตายนะครับ เงินสงเคราะห์กรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายให้จ่ายแก่บุคคล ซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์นั้น แต่ถ้าผู้ประกันตนมิได้มีหนังสือระบุไว้นะครับ ให้นำเงินมาเฉลี่ยจ่ายให้แก่สามีภรรยานะครับ บิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตนในจำนวนที่เท่าๆกันดังนี้ หนึ่ง ถ้าก่อนถึงแก่ความตายผู้ประกันตนได้ส่งเงินสมทบมาตั้งแต่ สามสิบหก เดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน ให้จ่ายเงินสงเคราะห์เป็นจำนวนเท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย สอง เดือน ถ้าก่อนถึงแก่ความตายผู้ประกันตนนะครับ ได้ส่งส่งเงินสมทบมาแล้วตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนขึ้นไปนะครับ ให้จ่ายเงินสงเคราะห์เท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย หก เดือน ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์การตายได้แก่บุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือระบุว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์นั้น แต่ถ้าผู้ประกันตนมิได้มีหนังสือระบุไว้ ก็ให้นำมาเฉลี่ยจ่ายให้แก่สามีภรรยาบิดามารดาบุตรของผู้ประกันตนในจำนวนที่เท่าเท่ากันนะครับ แต่ในกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตทายาทผู้มีสิทธิ์สามารถขอรับคืนเงินกรณีชราภาพคืนได้ภายใน สอง ปีนะครับ ไปดูในรายละเอียดของการชราภาพ กรณีแบบคำขอนะครับ ทำศพนะแบบคำขอประโยชน์ทดแทนกรณีการเสียชีวิตนะครับ สปส สองขีดศูนย์หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนนะครับของผู้จัดการศพพร้อมตัวจริง หลักฐาน ฌาปนกิจนะครับ หรือมัสยิดนะครับที่แสดงว่าเป็นผู้จัดการศพ สำนักสำเนาใบมรณบัตรนะครับ พร้อมตัวจริง นะครับ กรณีขอรับค่าทำศพนะครับ ก็สามารถนำเอาสมุดบัญชีธนาคาร ประเภทออมทรัพย์หน้าแรกที่มีชื่อและบัญชีนะครับ นะครับ ผ่านทางบัญชีของผู้จัดการศพนะครับ ตามบัญชี ที่เห็น นะครับในสไลด์ กรณีขอรับเงินสงเคราะห์นะครับ ก็ยื่นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีการเสียชีวิต สปส สองขีดศูนย์หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ สำเนาทะเบียนสมรสของผู้ประกันตนและ และของบิดามารดาของผู้เสียชีวิตถ้ามี สำเนาสูติบัตรของบุตรหรือสำเนาทะเบียนบ้านของบุตรกรณีไม่มีสูติบัตร หนังสือระบุเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์การตายถ้ามีนะครับ หรือถ้ามอบอำนาจให้แก่บุคคลอื่นนะครับ ก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจบัตรประชาประจำตัวประชาชนฉบับจริงของผู้มีอำนาจและผู้รับมอบอำนาจ หนังสือแจ้งผลการพิจารณาจากสำนักงานประกันสังคม สี่ การยื่นคำร้องขอรับค่าทำศพสามารถยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดและสาขาที่สะดวกนะยกเว้นสำนักงานใหญ่ในบริเวณกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ขั้นตอนการขอรับประโยชน์นะครับ ผู้จัดการศพมีสิทธิ์ต้องกรอกแบบสปส สองขีดศูนย์หนึ่ง พร้อมลงลายมือชื่อ และนำมายื่นที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร สำนักงานประกันสังคมจังหวัดและสาขาอื่นๆนะ หรือยื่นขอรับทางไปรษณีย์โดยมีหลักฐานครบถ้วนนะครับ สอง เจ้าที่ตรวจหลักฐานและพิจารณาอนุมัตินะครับ สาม สำนักงานประกันสังคมมีหนังสือแจ้งผลการพิจารณาก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ข้อนี้ไปนะครับ พิจารณาการสั่งจ่ายอาจจะเป็นในเรื่องเรื่องของเช็คหรือเงินสดนะครับ ผู้มีสิทธิ์มาขอรับด้วยตนเองหรือมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมารับได้ หรือส่งในรูปแบบของธนาณัติ ให้แก่ผู้มีสิทธิ์นะ หรือโอนผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ตามบัญชีของผู้รับผลประโยชน์กรณีของรับเงินผ่านธนาคารนะครับ ผ่านช่องทางธนาคาร ดังนั้นดังดังที่ ดูในสไลด์นี้นะครับ ช่องทางธนาคารนี้นะครับ แบบคำขอนะ เดี๋ยวให้ให้ดูนะครับ กรณีเป็นผู้ประกันตนมาตราก็จะเขาจะมีวงเล็บไว้มาตราไหนก็ แล้วแต่นะครับ แบบคำขอจะเป็นในรูปแบบ แบบนี้แหละนะครับ ไม่ว่ามาตราไหน ไม่แตกต่างกันนะครับ หากมีข้อมูลอันใดนะครับ ที่ต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ สำนักงานประกันสังคม เลขที่ แปดสิบแปดทับยี่สิบแปด หมู่สี่ ถนนติวานนท์ ตำบลตลาดขวัญ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือโทรสอบถาม ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ หรือเว็บไซต์ sso dot go dot th นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ ในคลิปต่อๆไปก็จะมีการนำเรื่องราวของประกันสังคมมาพูดคุยกันนะครับ จะได้เรียนรู้กันไปว่าประกันสังคมมีการอย่างไรบ้างและเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ในสิทธิต่างๆที่ประกันสังคมให้เรานะครับ เป็นสิทธิถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนที่ทำงานนะครับ มีเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ประกันสังคมก็ เรียกว่า เราไม่ได้จ่ายแล้วทิ้งไปอย่างเดียวนะ มีสิทธิ์อะไรต่างๆมากมายนะครับ ในหลายกรณี เพราะนั้นหลายคนที่ยังมองว่าประกันสังคมเนี่ย ไม่หักได้ไหม คืออยากได้เต็มจำนวน ไม่อยากให้หักเนี่ย ก็ลองคิดสมัยนะครับว่า มันเป็นหลักประกันอย่างหนึ่ง ในกรณีเราทุพพลภาพ กรณีเราว่างงาน กรณีเราแก่ชรานะครับ อยู่ในช่วงวัยที่ไม่อาจที่จะทำงานได้นะครับ หรือทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ มันคงเป็นช่วงที่เราต้องเกษียณแล้วก็ละทิ้งหลายๆอย่างเพื่อมากลับมาดูแลตัวของเราเองนะครับ ในยามแก่ชราแล้วล่ะ เพราะนั้นในช่วงเวลานั้นถ้ามีหลักประกันอะไรหนึ่งหลักประกันนอกจากพวก ประกันชีวิตต่างๆนะครับ ที่เราอาจจะเคยทำไว้ประกันสังคมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ทุกคนพึงมีนะครับ นะฝากไว้กันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ถ้ามีอะไรดีคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย